เอาไอติมไอติมค่อยเอาทีหลังกินข้าวก่อน
ไอติมอยู่ฮะ หายถอดก่อนครับ
โอ้ขากินกินนะคะ
อันนี้จะเป็นสายกินพิซซ่านะคะ อันนี้จะเป็นสายข้าวนะคะ โอ้โห ยังไม่หมดยัดเข้าไปอีกครับ และอันนี้ล่ะคะ สายรวมค่ะ โดยเฉพาะใส่น้ำแข็งด้วยค่ะ
แต่ของคน
อะไรคะน่ะอุ้ย อันนี้คืออะไรคะ
ไม่ใช่
อันนี้คืออะไร
นี่ต้นมะพร้าว
โอ้ต้นมะพร้าว
เด็กหัวของเธอ
น่าเข้าใจผิดเหรอเนี่ย อืม
เอาซ่อมหนู
อันนี้มันตก มันนั่งกับแม่เลย
เช็ดเอาก็ได้มั้งเนี่ยอะ
นี่ตัวแม่ อันนี้ตัวป๊าป๊า นี่ตัวที่สอง ว้าว แล้วมันมาฉี่อะไรตรงอากาศลูก มันหมดแล้วตัวนี้หมดลูกพี่เห็น ว่าไง มีตัวนี้มา แกะบัว แต่ว่ามัน แกะ มันกินไม่หมด ไม่แกะบีบี เฮ้ยมันแกะอาหารพี่ห้ามแกะอาหาร
กอดขนาดนั้นเลยเหรอ
เออไป
พยายาม ไปไหม
พอแล้วลูก
เพื่อนแขวนเลย
กลัว ไป
เรียกลงมาเลยเว้ย
เลยบูน อันนี้คนขับเหรอคะ
ค่ะ
ไปไปถ่ายรูปกับแกะตรงนั้นล้างไป เดี๋ยวก็ได้จับพิซซ่าอีก
ดูจบยัง
ไปล้างมือไปลูกไป
มือล้างมืออยู่ไหนล่ะเด็กมันก็ไม่รู้
เนี่ยห้องน้ำอยู่ตรงนี้เลาะไปตรงนี้
พาน้องไปละไปปาไป
เอาแมส ห้องน้ำอยู่ไหนอ่ะ เดินเลาะไปเหรอ
อืม
เลาะไปตรงไหน